คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรดับหน่วยล่างตลอดชีพสูตรที่ 1 นะครับ กดติดตามเพื่อเทียบตัวเลขดูนะครับ ดูสังเกตที่หน้าปกแล้วกันนะครับ แต่ละสูตรหน้าปกไม่เหมือนกันนะครับ สูตรผมแสดงให้เห็นสูตรของการคำนวณอยู่แล้วว่ามันคำนวณยังไง ยากง่ายไงคำนวณแล้ว แต่ว่าสถิติคุณดูจากทางผมได้เลยว่ามันน่านำไปใช้ไหมเราจะคำนวณให้ผมจะชี้ให้เห็นสถิติกันนะครับ หน่วย 10 ร้อยพันหลักพันรางวัลที่ 1 คือเลข 4 ในงวดนี้นะครับคือเลข 4 4 บวก 8 คงที่เป็น 12 ใส่ 2 แล้วนำ 2 มาวางครับเลขท้าย 2 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 1 มีนาคม 62 คำนวณเลขดับได้เลข 3 3 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 16 มีนาคม 63 16 มีนาคม 62 คำนวณเลขดับเลข 2 2 พบในหลักหน่วยล่าง ในหลักหน่วยล่างหลุดเป็นครั้งที่ 1 นะครับ 1 เมษายน 62 คำนวณเลขดับเป็นเลข 7 7 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 16 เมษายน 62 คำนวณเลขดับได้เลข 8 8 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 2 พฤษภาคม 62 คำนวณเลขดับเลข 9 9 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 16 พฤษภาคม 62 คำนวณเลขดับได้เลข 0 0 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 16 มิถุนายน 63 คำนวณเลขดับได้เลข 4 4 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 16 มิถุนายน 62 คำนวณเลขดับเลข 2 2 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 1 กรกฎาคม 62 คำนวณเลขดับได้เลข 1 1 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 15 กรกฎาคม 62 คำนวณเลขดับได้เลข 7 7 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 1 สิงหาคม 62 คำนวณเลขดับได้เลข 5 5 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 1 สิงหาคม 62 คำนวณเลขดับได้เลข 3 3 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 1 กันยายน 62 คำนวณเลขดับเป็นเลข 6 เลข 6 ครับหลังเลข 6 นะ 6 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 16 กันยายน 62 คำนวณเลขดับได้เลข 8 8 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 1 ตุลาคม 62 คำนวณเลขดับได้เลข 9 9 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 16 ตุลาคม 62 คำนวณเลขดับได้เลข 0 0 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 1 พฤศจิกายน 62 คำนวณเลขดับได้เลข 5 5 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 16 พฤศจิกายน 62 คำนวณเลขดับได้เลข 5 5 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 1 ธันวาคม 62 คำนวณเลขดับเป็นเลข 1 1 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 16 ธันวาคม 62 คำนวณเลขดับเป็นเลข 7 7 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 30 ธันวาคม 62 คำนวณเลขดับเป็นเลข 8 8 พบในหลักหน่วยล่างครับ หลุดเป็นครั้งที่ 2 ตั้งแต่ปี 62 นะ เพิ่งหลุดเป็นครั้งที่ 2 17 มกราคม 64 ครับ หลักพันคือเลข 1 1 บวก 8 คงที่เป็น 9 ที่ดับเลข 9 ครับ 9 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 1 กุมภาพันธ์ 63 คำนวณเลขดับได้เลข 7 7 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 16 กุมภาพันธ์ 63 คำนวณเลขดับได้เลข 9 9 ไม่พบในหน่วยล่างครับ 1 มีนาคม 63 คำนวณเลขดับได้เลข 3 3 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 16 มีนาคม 63 คำนวณเลขดับได้เลข 1 1 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 16 พฤษภาคม 63 คำนวณเลขดับได้เลข 9 เลข 9 นะ เรามาดูกัน 9 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 1 มิถุนายน 63 คำนวณเลขดับเป็นเลข 9 9 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 16 มิถุนายน 63 คำนวณเลขดับเป็นเลข 4 4 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 1 กรกฎาคม 63 คำนวณเลขดับได้เลข 5 5 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 16 กรกฎาคม 63 คำนวณเลขดับได้เลข 1 1 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 1 สิงหาคม 63 คำนวณเลขดับเป็นเลข 7 7 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 16 สิงหาคม 63 คำนวณเลขดับเลข 3 3 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 1 กันยายน 63 คำนวณเลขดับเลข 7 7 พบในหลักหน่วยล่างหลุดเป็นครั้งที่ 3 นะครับ ตั้งแต่ปี 62 1 กันยายน 16 กันยายน 63 คำนวณเลขดับเลข 2 2 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 1 ตุลาคม 63 คำนวณเลขดับเป็นเลข 5 5 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 16 ตุลาคม 63 คำนวณเลขดับเลข 4 4 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 16 พฤศจิกายน 63 คำนวณเลขดับเลข 4 4 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 16 พฤศจิกายน 63 คำนวณเลขดับเลข 0 0นั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ1ธันวาคม63คำนวณเลขดับเป็นเลข8 8นั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ16ธันวาคม63คำนวณเลขดับเป็นเลข9เลข9รู้สึกเป็นหลุดเป็นครั้งที่4นะครับ หลุดเป็นครั้งที่4ตั้งแต่ปี62นะ เลข9พบในหลักหน่วยล่างหลุดเป็นครั้งที่4นะครับ ต่อมา30ธันวาคม63คำนวณเลขดับเลข1เลข1นะ1นั้นไม่พบในหลัก หน่วยล่างครับ17มกราคม64คำนวณกลับเป็นเลข2เลข2ครับ2นั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ16 1กุมภาพันธ์64คำนวณเลขดับเป็นเลข0เลข0เรามาดูครับ0นั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ16กุมภาพันธ์64คำนวณเลขดับเป็นเลข2 2ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ1มีนาคม64คำนวณเลขดับเป็นเลข3 3ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ16มีนาคม64คำนวณเลขดับเลข8เลข8ครับเรามาดู เลข8ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ1เมษายน64คำนวณเลขดับได้เลข0 0ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ16เมษายน64คำนวณเลขดับเป็นเลข8 8พบในหลักหน่วยล่างหลุดเป็นครั้งที่5นะครับตั้งแต่ปี62นะครับ2พฤษภาคม64คำนวณเลขดับเลข9 9ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ16พฤษภาคม64คำนวณเลขดับเลข2 2ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ1มิถุนายน64คำนวณเลขดับเลข0 0ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ16มิถุนายน64คำนวณเลขดับเลข9 9พบในหลักหน่วยล่างหลุดเป็นครั้งที่6นะครับตั้งแต่ปี62 16 1 1กุมภา1กรกฎาคม64คำนวณเลขดับเลข1 1ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ16กรกฎาคม64คำนวณเลขดับเลข4 4ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ1สิงหาคม64ครับ0บวก8ได้8เลข8นั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ16สิงหาคม64ครับหน่วย10ร้อยพันพันคือ6ครับ6บวก8 6 7 8 9 10 11 12 13 14ใส่4ครับ เลข4นะ4 1กันยายนออกอะไรออก117 114 475 2 79ไปใหญ่แล้วเนี่ย เลข4ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ1กันยายน64 114 475 2 79หน่วย10ร้อยพันหลักพันคือเลข4 4บวก8 8 9 10 11 12ใส่2ได้ดับเลข2ครับ 2นั้นไม่พบในหลักหน่วยล่าง 16 กันยายน 64 ครับ หน่วย 10 ร้อยพันหลักพันคือเลข 0 หลักพันคือเลข 0 0 บวก 8 คงที่ได้ 8 เอามาบวกนะ ไม่ได้มาคูณนะ ได้เลข 8 เหมือนเดิมนะ 8 ไม่พบในหลักหน่วยล่าง ต่อมาครับเรามาดู 1 ตุลาคม 64 5 7 8 1 7 1 2 ตัวละ 8 3 หน่วย 10 ร้อยพันหลักพันคือเลข 8 8 บวก 8 8 บวก 8 เป็น 16 ถูกต้องไหมใส่ 6 ทำไมใส่ 6 เราเอาค่าหลังมาวางไงนะ คือเลข 6 เพื่อตรวจสอบ ต่อมา 1 ตุลาคม 64 หน่วย 10 ร้อยพันหลักพันคือ 8 8 บวก 8 เป็น 16 ได้ดับเลข 6 16 ตุลาคม 64 ออก 3 8 6 3 8 6 3 7 2 2 ตัวล่าง 38 เลข 6 ไม่พบในหลักหน่วยล่าง ต่อมา 16 ตุลาคม 64 ล่ะ 3 8 6 3 7 2 2 ตัวล่าง 38 หน่วย 10 ร้อยพันหลักพันคือเลข 6 6 บวก 8 เป็น 14 ใส่ 4 ใส่ 4 นะ ดับเลข 4 เราก็มาดู 1 พฤศจิกายน 64 ออก 0 4 5 0 3 7 2 ตัวล่าง 95 เลข 4 ไม่พบในหลักหน่วยล่าง โอเคนะครับ ต่อมาเราก็มาดูละงวดที่เรารอคอยไม่ยากหรอกนะ แต่เราต้องเก็บสถิติไงให้คุณดูนะ หน่วย 10 ร้อยพันหลักพันคือเลข 5 5 บวก 8 5 8 9 10 11 12 13 13 ได้ดับเลข 3 กับในงวดนี้นะ
1 พฤศจิกายนนะครับคำนวณได้ 3 นะครับ 3 16 พฤศจิกายนออกอะไรออก 0 3 2 7 6 1 2 ตัวล่างออก 57 นะครับ เลข 3 เลข 3 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ เลข 3 ไม่พบในหลักหน่วยล่างเห็นไหมครับ ถูกต้องนะ ต่อมาครับ 16 พฤศจิกายน 64 นะครับ 0 0 3 2 7 6 1 2 ตัวล่างออก 57 หน่วย 10 ร้อยพันหลักพันรางวัลที่ 1 คือเลข 2 2 บวก 8 8 9 เป็น 10 8 9 เป็น 10 ใส่ 0 ครับ ได้ดับเลข 0 ครับในงวดนี้ 16 พฤศจิกายน 64 นะครับคำนวณเลขดับได้เลข 0 เลข 0 นะครับ เราก็มาดูนะครับ เลข 0 นะครับ 1 ธันวาคมครับ ออก 0 7 7 2 5 8 2 ตารางออก 82 นะครับ เลข 0 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับนะครับ ไม่พบในหลักหน่วยล่างนะ โอเคนะครับลำดู 1 ธันวาคมครับลำดู 1 ธันวาคม 7 บวก 8 คงที่ 7 บวก 8 เป็น 15 ใส่ 5
1 ธันวาคม 64 คำนวณในส่วนของดับหน่วยล่างได้เลข 5 เลข 5 ครับ เรามาดูนะ 16 ธันวาคม 64 ออก 639 235 2ตัวล่างออก 83 นะครับ เลข 5 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ ต่อเนื่องนะครับ 16 ธันวาคม 64 ครับ 639 235 2ตัวล่างออก 83 หน่วย 10 ร้อย พัน หลักพัน รางวัลที่ 1 คือเลข 9 9 บวก 8 เป็น 17 17 แล้วก็ใส่เลข 7 ครับ เลข 7 เรามาดูนะครับ เลข 7 16 ธันวาคม 64 คำนวณดับหน่วยล่างได้เลข 7 ครับ เลข 7 เรามาดูนะ เลข 7 30 ธันวาคมครับ ออก 819 068 2ตัวล่างออก 37 ครับ เลข 7 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 30 ธันวาคม 64 ครับ 819 068 2ตัวล่าง 36 ครับ หน่วย 10 ร้อย พัน หลักพัน รางวัลที่ 1 คือเลข 9 9 บวก 8 คงที่เป็น 9 บวก 8 เป็น 17 โอเค ได้เลข 7 ครับ เลข 7 นะครับ 17 มกราคม 65 ครับ ไม่ใช่ 64 นะครับ เป็น 65 นะ ออก 880 1592 ตัวล่าง 92 นะครับ หน่วย 10 ร้อย พัน หลักพัน รางวัลที่ 1 คือเลข 0 0 บวก 8 ได้ 0 บวก 8 ได้ 8 ครับ นะครับ อันนี้เป็นสูตรของดับหน่วยล่างตลอดชีพสูตรที่ 1 นะครับ กดติดตามเพื่อเทียบตัวเลขได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ลง Facebook ตนเองด้วยนะครับ รู้ก่อน รวยก่อนกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ สวัสดีครับ